ใครอยากหน้าที่การงานเฮงปัง อีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องมาลอดท้องช้างที่นี่เลยศาลเจ้าพ่อกู่ช้างกู่ม้าจังหวัดลำพูนจ้า สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ในยุคของพระนางเจ้าจามเทวี ได้ชื่อว่าเป็นสุสานของช้างทรงม้าทรงของพระนางเจ้าจามเทวี สมัยหริภุญชัย 1,400 ปีนั่นเอง ช้างทรงมีชื่อว่าช้างผู้กำงาเขียว ผู้ศรัทธามักมากราบไหว้ขอพรเสริมหน้าที่การงานบารมี โดยการลอดท้องช้าง 3 รอบด้วยกัน เรียกได้ว่าศาลแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะทุกคน แล้วก็ใครอยากได้พรนั้นสำเร็จไวๆ ก็ให้มาศาลด้านหลังซึ่งเป็นศาลกู่ม้านะจ๊ะ เรียกได้ว่ามีมนต์ขลังและเป็นที่ศรัทธาของคนในย่านนี้มากเลยนะ ถ้าได้มาลอดท้องช้างแล้วก็ต้องมาไหว้พ่อกู่ม้าที่ศาลด้านหลังอีกด้วยนะจ๊ะ อันนี้คือเคล็ดลับสายมูที่ต้องมา และสุดท้ายนี้นะคะ ขออนุญาตบอกบุญนะจ๊ะ ผู้ศรัทธาทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมบุญสมทบทุนในการก่อสร้างพระตำหนักของพระนางเจ้าจามเทวีนะคะ สามารถร่วมบุญได้ที่รายละเอียดเพจที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ